เลือก3ตัวที่จะพาให้เชลซีได้แชมป์ในยุคนี้
ฤดูกาลหน้า
คุณเลือกใคร
โอ้คูคูเรย่าไกเซโด
คูคูเรย่าคาเซโด
พาเมอร์
พาเมอร์
ผมมั่นใจแค่3คนนี้
โอเคใครจะพาอาร์เซนอลได้แชมป์ปีนี้ 3คนไม่เอา
อยากให้เลือก4 มากเลย 3พอ
มากาเยส
เดี๋ยวทีมจะแข็งแกร่งเกินไป
ดีแคนไลท์
คันไลท์
อีกตัวหนึ่งต้องเลือกอาร์เตต้าไว้ก่อนว่ามึงจะเลือกใครหน้าเป้าอะ
ฮาวเวิร์ดป่ะ <laughs> ดูไม่มั่นใจ ดูไม่มั่นใจ เอ้ยนักเตะเก่าผมนะคุณให้เกียรตินักเตะเก่าผมด้วยนะ
ผมให้เกียรติแต่ว่าฮาวเวิร์ดผมดึงมากองกลางดีกว่า
อ๋อ
ผมรู้สึกว่าอาร์เซนอลน่ะมันขาดหน้าเป้า
เขารอกองหน้าอยู่พี่
ไม่เอาไม่เอา
ผมใส่ชื่อไปเลย
ทำไรเลื่อนลอยไม่เอาไม่ใช่ของ
ผมใส่ชื่อไปเลยวันนี้เขาโวยวายสโมสรเก่าละโยเคเลส
เออ
ซึ่งยังไม่ได้มาใช่ไหม
ยังไม่ได้มา
ทำไมชอบทำไรเลื่อนลอยอ่ะ ถ้าตราบใดที่คุณยังไม่ได้เข้าห้องหอกับเขาเนี่ยเขาจะไป
คุณพูดอย่างเงี้ย
ฮะ
เป็นของใครก็ได้
คุณพูดอย่างเงี้ยออกไปอ่ะเขาล้อคุณนะถ้าคุณไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรเต็มที่กันเลย
โอ้ไม่น่ามาทำรายการนี้มันคาดหวังไม่ได้เอาที่คาดหวังได้ที่มันไม่
<laughs>
นี่คาดหวังได้
มันอ่ะไม่จริงอ่ะมันยังเลื่อนลอยอยู่
ถ้าคาดหวังไม่ได้มีอย่างเดียวเลยกลัวมันไปซื้อนูเยสหรือว่าแจ็คสัน <laughs> หน้าเป้า
ไม่มีนูเยสหรอกนูเยสไม่มีไว้ขาย
เฮ้ย
มีไว้แถม
อ๋อ
เจ็บมากเลยดูเย็บมีไว้แถมเนี่ย โอ้ลูกชาย
เนี่ยอ
เฮ้ย
ผมเลยแต่ว่าผมยอมรับนะ
อกมาจากแฟนลิเวอร์พูลเหมือนกัน